ตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ มีคนแอบส่องคุณ เขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้นะคะ มีคนแอบส่องคุณ เขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้ เป็นการ random นะคะเล่าเรื่องไพ่ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวง ดู random ดู pick a card นะคะ มีคนแอบส่องคุณ เขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้ค่ะนะคะ การ random เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะ ตรงหรือไม่ตรงใจใครวิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้า มีคนแอบส่องคุณตอนนี้นะคะ มีคนแอบส่องคุณตอนนี้เขาถึงคุณมากนะคะ ขอขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามากดติดตามกระดิ่งกิ้งกัง sub support ให้ love you ทุกคนเลยนะคะ ว้าว คนนี้นะคะ จะบอกว่าเขากับคุณเนี่ย ก็มีการ contact กัน หรือรู้จักกันสนิทกัน มีใจที่มันตรงกันนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบตรงๆ พูดตรง ใจร้อน และเป็นคนที่คิด ความคิดของเขาอะมันจะมากกว่าสิ่งที่เขาทำคิดไปก่อนนะคะ คิดไปก่อนว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ แต่จริงๆแล้วบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาก็ได้นะคะ ตัวเขาเนี่ยจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโมเมนต์หรือมีสิ่งที่โฟกัสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับตัวเขามาก และบอกได้เลยว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดเยอะ ปากแข็ง แล้วก็ไม่ค่อยพูด <laughs> ความในใจหรือความรู้สึกที่เขาเป็นให้ได้รับทราบสักเท่าไหร่นะคะ ให้ได้รับทราบสักเท่าไหร่นะคะ นี่คือตัวเขานะ ปิดไว้ หรือไม่แสดงตัวตนให้รับรู้ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขามีความกังวลหรือเครียดในใจนะคะ คือเวลาเขาเครียดหรือเวลาเขามีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ค่อย ไม่ค่อยพูดไหม ไม่ค่อยพูดหรือไม่ค่อยอธิบายเรื่องราวหรืออะไรหลายๆอย่างอะให้คนอื่นได้รับรู้หรอก เพราะว่าเขาไม่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกหรือสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ให้กับคนอื่นรับมากนัก มันก็เลยทำให้ มีโมเมนต์ที่มันเหมือนแบบ อยากที่จะอธิบายหรือพูดอะไรให้ใครได้ฟัง เพราะว่าสิ่งที่ที่เขาเป็นณปัจจุบันเนี่ยมันมันเหมือนตัวเขาเก็บทางด้านความรู้สึกไว้นะคะ คนที่แอบส่องคุณนะ คือเนี่ย <laughs> นิสัยเขาก็อาจจะเป็นคนที่ขี้งอนแล้วก็เอาแต่ใจ มีธาตุลมนะ ชาวราศีกุมเมถุนตุล มีนกรกฎพิจิกก็เป็นธาตุน้ำ แต่เขาก็มองคุณอยู่นะ เขาก็ส่องคุณอยู่ทุกช่องทางทุกแอปพลิเคชัน <laughs> ที่คุณมี เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อยากเห็นว่าณตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง หรือณตอนนี้มีอะไรให้เขาได้ได้เจอ มีอะไรให้เขาได้ได้มอง มีอะไรได้ที่เขาได้เห็นบ้าง เพราะจะบอกว่าตัวเขาเองอะความคิดของเขาเป็นความคิดสะระตะ คิดไปเรื่อยนะคะ คิดไปเรื่อย แล้วก็จริงๆแล้วเขาเป็นคนใจดีนะ คนคนนี้นะ เขาก็คุณอยู่แดนไกลกัน ใจอะมันตรงกัน แต่เขาเพียงแค่เป็นคนที่ฟอร์มเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะพูดหรืออธิบายสิ่งที่เขาต้องการ ที่มันอยู่เบื้องลึกในใจเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยได้บางบางครั้งอะสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ตรงเนี้ย เขาก็ไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรที่มันเป็นมุมของเขามากสักเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนคนจะบอกว่าเก็บกดไหมก็ใช่ คนที่มีความเก็บกดในใจ คนที่มีความความความคิดอยู่ในใจ หรือสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาอะ มันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะพรั่งพรูมากๆ สิ่งบางสิ่งที่เขาเก็บความรู้สึกไว้ตอนเนี้ยมันเป็น มันเหมือนแบบ เขาไม่อยากที่จะรับให้ให้ใครได้มารับรู้กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่สักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเขาเองก็มีบางสิ่งที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาเก็บทางด้านความรู้สึกที่มันที่มันเป็นแบบเนี้ยเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้ใครได้เข้ามาถึงหรือเซฟตัวเองไว้ ไม่ให้ใครได้เข้าถึงตัวเขามาก เพราะว่ามันมันเหมือนแบบตัวเขาเจอปัญหาหรือเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะนะ คนคนนี้นะคะ อ่ะบอกได้เลยเนาะ อ่ะ มีทั้งดาบ มีทั้งถ้วยเนาะ แล้วเป็นคนขี้อ้อนนะ จริงๆเขาโรแมนติกนะ คนคนนี้ แต่ว่าแค่เพียงพูดไม่เก่งเท่านั้น ถ้าเขาอยู่กับคุณสองคนหรือคุยกับคุณสองคน เขาก็จะรู้สึกมีความสุข จะมีรู้สึกว่า เฮ้ย มันค่อนข้างจะมีอะไรที่มันรีแลกซ์กับตัวเขาเอง เพราะการแสดงออกของตัวเขาอะ เขาไม่ค่อยแสดงออกแบบเนี้ย หรือมุมที่มันเป็นแบบเนี้ยกับใครสักเท่าไหร่ ถ้าเขารู้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขาปลอดภัยหรือตัวเขาอบอุ่นกับสิ่งที่เขาได้เจอตรงนี้มาก เพราะ เขาเป็นคนที่เก็บและปิดความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้ ไม่อยากให้ใครเข้ามาแบบถึงในใจเขานะคะ ไม่อยากให้ใครที่จะล่วงรู้เรื่องล่วงลึกเอ่อถึงบทบาทและหน้าที่ที่เขาเป็นนะคะ เขาจะบล็อกตัวเองไว้ ถ้าเขาไม่มั่นใจหรือเขาไม่ได้รู้สึกว่ารู้สึกดี เขาก็จะไม่เปิดเผยใจเห็นไหมคนที่แอบส่อง แอบส่องคุณตลอดเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> อยากรู้อยากเห็นชีวิตของคุณ แต่ไม่พูดนะ อ่า ไม่พูด คนนี้จะรวมไปถึงแฟนคุณ หรือ คนที่คุณคุยด้วยแล้วก็คุยน้อยลงอะไรแบบนี้ มันก็เป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้ เพราะว่าตัวเขาเนี่ย ถ้าจะให้เขามานั่งพูดหรือมานั่งอธิบายในมุมที่เขาเป็นเนี่ย เขาก็จะไม่พูด เพราะเขาเป็นคนที่ปากแข็งเอาแต่ใจ แล้วก็มีความคิดตัวเองอะเป็นใหญ่ ค่อนข้างเป็นใหญ่มากๆ ความคิดของเขาเนี่ยก็บวกไปถึงความที่เขา เอาจริงๆเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นคนคิดเยอะสักเท่าไหร่ หรือเป็นคนที่มีโมเมนต์ที่มันเหมือนแบบเคร่งเครียดสักเท่าไหร่หรอกจริงๆในโลกความเป็นจริงอะ แต่เขาก็จะมีฟอร์มกับคุณเยอะๆนะคะ มีฟอร์มทำให้คุณน่ะเดาใจเขายาก แต่ฟอร์มของเขาอะก็ไม่ยากไปกว่าคุณ เพราะคุณก็เป็นคนที่เหมือนแบบหลายอย่าง หลายสิ่ง หลายอย่างที่มันเป็น เป็น เป็นอยู่ณช่วงปัจจุบันนี้ก็คือความนิ่ง นิ่งเฉยของคุณ ความที่คุณน่ะเป็นคนที่มีสติหรือคือคุณรู้แม้กระทั่งเขามาส่องคุณ คุณรู้แม้กระทั่งเขาอยากรู้แอบส่องสตอรี่ความเคลื่อนไหวของคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จะพิเศษมาก หรือมันไม่ได้มีอะไรที่จะเหมือนทำให้เขาทำมีความเครียดมากระทบกับตัวคุณได้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นณช่วงปัจจุบันนี้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ให้ความรู้สึกที่มันก้าวกระโดดออกไป หรือสิ่งที่มันทำให้ให้ตัวคุณไม่ได้รู้สึกแฮปปี้หรือมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย คุณก็คิดว่ามัน มัน มัน มันก็เป็นเพียงแค่ เออ เดี๋ยวเขาก็มาคุยกับคุณ เพราะเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้ เอาง่ายๆนะ คุณรู้ใจเขาว่าตัวเขาเองอะในเวลาเนี้ย ณ เวลาเนี้ยเขาต้องการหรือไม่ต้องการอะไรนะคะ คุณปล่อยให้อารมณ์เขาเป็นแบบนี้ก่อน เพราะว่าคุณไม่อยากที่จะไปวุ่นวายกับเขาใช่ไหม เออ ไม่อยากที่จะไปวุ่นวายกับเขา เพราะคุณก็รู้สึก บางครั้งมันก็มีความรู้สึกเหนื่อยแหละ ที่ตัวคุณเองอะอยากให้เขามีพื้นที่หรือไม่อยากที่จะอะไร เพราะว่าเอาจริงๆอะ The Emperor มันขึ้นใช่ไหม เป็นไพ่เหมือนแบบ The Emperor ภาวะการเป็นผู้นำที่ต้องนำคนอื่น แล้วก็เหมือนตัวเขาก็มีฟอร์มมีหัวโขนใช่ไหม สวมหัวโขนไว้เห็นไหม มงกุฎ แล้วก็คทาไว้ในมือ แล้วก็นั่งอยู่บัลลังก์ ก็คือหมายความว่าตำแหน่งหน้าที่ของเขาอะมันค่อนข้างที่จะเปิดอะไรไม่ได้เยอะ แต่คุณรู้ไหมว่า ใจเขาอะก็ไม่ได้ ต่างไปจากคุณหรอก การที่เขาไม่ได้แสดงออก มันไม่ได้หมายความว่า ตัวเขาจะไม่ได้รู้สึกกับคุณ ยิ่งเขาไม่แสดงออกนี่แหละค่ะ เขายิ่งรู้สึกกับคุณเยอะมาก เขายิ่งต้องการความรัก เขายิ่งต้องการความอบอุ่นจากคุณเยอะมาก เพราะถ้าจะให้เขาเป็นคนเป็นฝ่ายแสดงออกออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะยาก นะคะ ค่อนข้างที่จะยากเลยตอนนี้ ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ มีอะไรที่เก็บในความรู้สึกเยอะ แล้วการคิดของเขาอ่ะจะต้องเป็นคนที่คิดแบบ มี มีอะไรที่มันอยู่ในนั้น มีกิมมิคอยู่ในนั้น มีอะไรที่มันเหมือนแบบ บางทีเขา อาจจะไม่ได้พูดให้ใครได้รับรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเขาอะเป็นคนที่มีชั้นเชิง เป็นคนที่มีแผนการหรือวิธีการที่จะเข้าถึงคน นะคะ ด้วยเป็น The Emperor ด้วยแหละ มันจะมีคนยกย่องเขาเยอะมากหน้าหลายตาด้วย แล้วก็ฟอร์มของเขาด้วย ความเป็นผู้นำหรืออีโก้ของเขามัน ก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้เข้าถึงยาก จะถามว่าทำไมคุณถึงได้ต้องอยู่กับเขา เพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันคลิกกัน ไม่ใช่ไม่คลิกกันไม่ได้ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ที่ทำให้คุณต้องยอมเขา ที่ทำให้คุณต้องอยู่กับเขา ความอบอุ่น ความโรแมนติก ถึงจะไม่ได้พูดมากหรือไม่ได้แสดงออกถึงความรักกับคุณมาก แต่เขามีความโรแมนติก เขามีความอบอุ่น เขามีความเป็น คนที่ จิตใจดี มีความเป็น อะไรที่มันทำให้ เขารู้อะว่า เอ้ย จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่คนหนึ่งที่สามารถที่จะเรียนรู้หรือ เข้าใจในมุมที่ ที่เป็น อะไรแบบเนี้ย ฟอร์ม แล้วก็ถ้าไม่ใช่หรือไม่ใช่คนที่เขารู้สึกว่าประทับใจหรือถูกใจเนี่ย เขาจะไม่แสดงออกเลย จะมีความนิ่งนะ เนี่ย คนนี้มีความรักและโหยหาความรักอยู่ตลอดเวลา ต้องการให้ให้คุณน่ะเข้าถึงหรือเอาใจเขา แล้วคุณก็เป็นคน กวนๆไหม อารมณ์ดีอะไรเงี้ย แต่คุณก็รู้ว่าการที่คุณเป็นแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าคุณก็ไม่ได้มีความรู้สึก คุณก็เหมือนกันเนาะ บางครั้งอะความรู้สึกบางความรู้สึกอะ มันก็เป็นความที่คุณน้อยใจเขาบ้าง ซึ่ง สิ่งที่เรียกร้องมาตลอดคือเวลา เวลาที่ที่ เขามอบให้คุณ สิ่งที่เขามอบให้คุณเนี่ย คุณอยากได้จากเขา ค่อนข้างที่จะ เยอะมาก เพราะว่า สิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยเขา มันเป็นสิ่งที่เล็กๆ เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน ที่คุณต้องการมากๆจากเขานะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งที่ละเอียดอ่อนที่คุณต้องการจากเขา หรือสิ่งที่มันเป็นอะไรแบบเนี้ย มันก็ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่เป็นการเรียกร้อง เป็นการโฟกัส หรือเป็นความต้องการ ในสิ่งที่เป็น เพราะว่าการที่จะมีบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้กับ กับทั้งตัวคุณและตัวเขา มันก็ต้องรวมไปถึง เอ่อ คนที่มีความเข้าใจ คนที่มีเรื่องราว มีสตอรี่ มีบางมุม หรือมีบางสิ่งที่ ที่เกิด แล้วก็มีบางสิ่งที่ทำให้ทั้งคุณและเขาอะเข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขา แล้วก็เป็นพลังงานความขี้งอน <laughs> คนนี้ที่แอบส่องเนี่ย แน่นอนเขาคิดเป็นอื่นไม่ได้เลยค่ะ เขา <laughs> เขาคิดว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่สำหรับเขานั่นแหละ เห็นไหม ถึงแม้คุณจะอยู่กับเพื่อนหรือว่าอะไร เขาก็มีความแอบกลัวเหมือนกันนะจ๊ะ เออ เพราะคุณเป็นคนน่ารัก คุณเนี่ยเป็นคนบันเทิงเลย เริงใจเลย เป็นคนที่น่ารักสดใส คุณน่ะเป็นคนที่มองแล้วมันก็ไม่ ไม่มีความเบื่ออยู่ในนั้นน่ะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่มันไม่มีความเบื่อ การที่เป็นคนที่น่ารักสดใส แล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมายในตัวเองอะ มันก็เลยทำให้เขาตื่นรู้ ตื่นเห็น ตื่นว่าตัวคุณน่ะจริงๆแล้วอะ ไม่ได้เป็นคนที่น่ากลัวหรือเป็นคนที่เร่งรีบอะไรเลย ที่ผ่านมาเขาก็จะมีความหวาดระแวงใช่ไหม เพราะความรักของเขามัน มันรู้สึกแย่ เหมือนตัวเขาก็ทุ่มเทกับความรักอะค่อนข้างเยอะ พอมันเจอความรักที่มันแย่เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากที่จะทุ่มเทอะไรมากนะคะ พอมาเจอคุณทุกอย่างมันเปลี่ยน ความคิดมันเปลี่ยน ทัศนคติเปลี่ยน อยากจะหยิบยื่น อยากจะมาเจอถึงคนนี้อยู่แดนไกลจากคุณนะคะ ใจเขาเหมือนแบบต้องการที่จะเข้าหาคุณ ต้องการที่จะพบคุณ ต้องการที่จะเหมือนแบบมี มีใจให้กับคุณอะ หนึ่งถ้วยอะ เอ่อ หนึ่งเหรียญ เออ หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ก็คือเป็นคนที่อยากหยิบยื่น มีนี่อยากให้เลย เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการอะไรจากเขานะ เข้าใจธรรมชาติที่มันเป็นหรือบทบาทของคุณ คุณไม่ได้ต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจหรือ ต้องการอะไรจากเขาอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันก็มีทั้งมุมของคุณและมุมของเขาที่เกิดขึ้น การที่คุณไม่ได้เรียกร้อง หรือการที่คุณไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเอ้ยประทับใจนะ มองยังไงแล้วก็ประทับใจ มองไงแล้วก็รู้สึกดี มองยังไงแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันใช่นะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย นี่คือใน part ใน part ที่เป็นณปัจจุบันนี้ก็คือมันรู้สึกว่าเออมันใช่แล้วแหละ มัน มัน มันคือ คือคน คนที่เข้ามาแล้วเติมเต็มหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับตัวเขา สิ่งที่มันเป็นแบบนี้เขาไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรมากเยอะสักเท่าไหร่ เพราะตัวเขาอะบอกแล้วนะคะว่าปิดความรู้สึกบล็อกความรู้สึกไว้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาบล็อกความรู้สึกไว้ มัน มันทำให้เขาส่องคุณอยู่คนเดียว ดูในสายตาเขาก็มีแต่คุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนนะ ใครที่เข้ามานะ เออ ชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ และจริงๆแล้วว่าเขาอยากมาหาคุณและอยากมาบอกความในใจกับคุณให้เยอะมาก แต่ติดด้วยจังหวะและเวลาของตัวเขา ซึ่งจังหวะและเวลาของตัวเขาคือการทำงาน ถ้าเขาอยู่แดนไกลเนี่ย เร็วๆนี้เขาจะมาพบคุณ หรือเขาจะมาเปิดใจบอกรักคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณนะ แต่ก็แค่มีฟอร์ม แต่ก็แค่มี มีสิ่งที่เขาปิดความรู้สึกไม่ให้รับรู้หรือไม่ให้เห็นถึงเบื้องลึกในจิตใจเขามา เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ เขาไม่ ไม่ ไม่ค่อยเปิดความรู้สึกแบบนี้กับใครสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเปิดความรู้สึกแบบนี้สัก สักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็มีเชิงของเขาไหม มีฟอร์ม มีเชิง มีชั้นเชิงของเขา มีวิธีการคิด <laughs> มีระเบียบ มีแผนการหรือวิธีการของเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นการที่เขาจะ จะเปิดใจให้ใครสักคน มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องง่าย มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน แล้วสิ่งที่ยากที่สุดกับใจเขาก็คือ เขาไม่ ไม่รับคนอื่นที่ ที่ไม่ได้รู้สึกตรงกับเขา หรือเขาไม่ได้รับคนอื่น หรือเปิดให้คนอื่นเข้ามาในใจเขา เพราะวันๆก็ทำแต่งาน จะเล่นโซเชียลก็มีแต่ส่องคุณ แต่ไม่พูดนะ บางทีก็มีแบบตึ้ง มีจุดเข้ามาจุดไข่ปลาใช่ไหม ให้คุณทักไป เพราะอะไรก็ฟอร์ม การฟอร์มแอบส่องคุณ แต่คิดถึงคุณหนักมาก <laughs> เออ แล้วก็เอาง่ายๆอ่ะ ฟอร์มของเขาอ่ะ เขามี เขารู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เขาอยากให้เขาแบบ เฮ้ย รับรู้แน่นอนว่า เอ้ย ความมั่นใจนะ มันเป็นแบบนี้ บางครั้งก็จะไม่พูดหรอกว่าต้องการหรือไม่ต้องการอะไร คนคนนี้นะ ถ้าให้พูดคำว่ารักค่อนข้างยาก แสดงออกไม่ ไม่แสดงออกความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น แต่มีความรู้สึก เขาก็คิดในใจเลยว่าคุณน่ะก็ ก็ใช่นั่นแหละ แต่เขาไม่ได้เหมือนคุณไง คุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ แอคทีฟ ค่อนข้างที่จะรู้ว่าควรที่จะทำแบบไหน อะไรยังไง แต่ตัวเขาเองอะไม่ได้รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง เพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นหรือตัวเขาอะ มัน มันเหมือนแบบ ความเข้าใจถึงเรื่องความรักอะ เหมือนตัวเขาบล็อกไว้นะคะ บล็อกไว้ไม่เปิด แล้วตอนนี้เขาก็คุยกับคุณคนเดียว เขาไม่ได้คุยกับใครนะ <chuckles> คนคนนี้คุยกับคนคนเดียวไม่ได้คุยกับใคร เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากที่จะให้ใครเข้ามาในใจเขามาก พอไม่ได้อยากที่จะให้ใจเข้ามาในใจเขามาก ฉะนั้นเขาก็ไม่ได้มีความที่มันแบบอยากจะเปิดให้คนอื่นได้รู้สึกสักเท่าไหร่ การที่เขาเป็นเขา สิ่งที่เขาเป็นหรือหลายๆมุมมองที่เขาเป็นน่ะ เขาเลือกที่จะปฏิบัติ เขาเลือกที่จะโฟกัส เขาเลือกที่จะแสดงออกกับใคร อันนี้เขารู้ดี เพราะว่าการที่เขาเลือกอ่ะ คือเขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วว่าเขาก็มีโอกาสเลือกใช่ไหม พอเขามีโอกาสเลือก มันก็เลยทำให้เขารู้ รู้ใจตัวเองว่า เอ้ย จริงๆแล้วอะ ความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้คือมีเพียงแค่คุณคนเดียวแหละ มันไม่ได้มีใคร จะให้เขามีใครเข้ามาเขาก็ไม่เอา เพราะว่าคนที่ดีและคนที่ใช่เนี่ย บางทีมันก็มา มาพร้อมจังหวะเวลานะคะ คือคบกับคุณมันไม่ต้องมีปัญหาหรือไม่ต้องมีคุยกับคุณอะหรือดีลกับคุณอะไม่ต้องมีปัญหาอะไรเยอะ แล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะ คุณเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาน่ะไม่ได้มีเลย หรือเป็นสีสันกับชีวิตเขาด้วย <chuckles> บางทีเขาก็เจอแต่แบบ เออ คนที่เรื่องเยอะ คนที่ไม่หวังผลประโยชน์กับเขาถูกต้องไหม ฉะนั้นการที่มีคุณอ่ะ มันรู้สึกว่า เออ มันรู้สึกดีแล้วแหละ มันรู้สึกใช่แล้ว ที่ผ่านมามันก็มี มีแต่เรื่องราว มีแต่สิ่งที่เขาต้องเร่งรีบหรือแอคทีฟอยู่เสมอ ฉะนั้นแน่นอนการมีคุณมันดีกว่าไม่มี การมีคุณอ่ะมันทำให้ใจฟู ถึงได้แอบส่องคุณแบบนี้ไง ไม่พูดนะคะ ไม่พูดหรอก แต่แอบส่อง แอคเขาบางแอคเขาที่เด้งขึ้นมาน่ะคือเขาไม่ต้องสนใจหรอก ว่าจะเป็นคนอื่นนั่นแหละคือเขา บางทีเขาไม่พูด แต่คุณเก่งไง คุณรู้ว่าเป็นเขาคุณก็เลยบาง บางทีก็มียั่วๆคนนิดนึงใช่ไหม ไงกระตุ้นความรู้สึกใช่ไหมเออได้ผลนะ เออได้ผลกับคนคนนี้ การที่ไม่แสดงออกไม่ใช่ไม่ได้รู้สึกรู้สึกแต่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันเป็นความชอบหรือความรักในวัยทำงาน ธาตุดินค่ะชาวราศีพฤษภกันมังกรกุมเมถุนตุลธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ นะคะคนนี้จะใจร้อนนะแล้วก็เป็นคนพูดตรงพูดตรงใจร้อน เอ่อมีความคิดหลายอย่างมาก มีความคิดที่บางทีความคิดของเขาก็เป็น มุมมองอีกมุมมองหนึ่ง หรือพลังงานหนึ่งที่เป็นพลังงานบวกหรือพลังงานที่มันเป็น safe zone ของตัวเอง นะคะ แล้ว แต่เป็นคนโรแมนติกบอกได้เลยว่าเขาโรแมนติกนะเขาสนใจหรือใส่ใจรายละเอียดของคุณอ่า เขาสนใจหรือใส่ใจ รายละเอียดของคุณ นะคะหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วย คือถ้วยแห่งความรักถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยแห่งความต้องการหรือถ้วยแบบ คนรักกันน่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบหรือลักษณะแบบนี้ แต่การแสดงออกมันไม่ได้แสดงออกส่องค่ะส่องทุกแพลตฟอร์มอยากรู้อยากเห็น หรืออยากจะมาหาคุณเพราะความคิดถึงไม่พูดแต่ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกรู้สึกคิดถึงมากต้องการอยากเจออยากคุยคนที่เขาต้องการอยากเจออยากคุยที่สุดคือคุณไม่ใช่คนอื่นเพราะเขา ไม่ได้ให้ใครอะมาอยู่ในใจเขาหรือเขาบล็อกความรู้สึกแบบเนี้ยไปนานมากแล้ว ซึ่งเขาจะรู้สึกรำคาญกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง หรือทำให้เขารู้สึกเสียเซลล์ หรือทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีตัวตนหรือ เขาไม่ได้มีความหมาย กับสิ่งที่ มันเป็นณ ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่แสดงออก เขาจะไม่แสดงออก ความรู้สึกแบบนี้กับใครเลยถ้าเขารู้สึกว่า เอ่อในสิ่งที่เขากำลังทำอ่ะมันไม่ใช่ safe zone หรือไม่ใช่สิ่งที่เขา ต้องการอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้น ความรู้สึกที่มันที่มันเป็นพลังงานของคนที่ ต้องการบอก ชอบ รักหรือแม้กระทั่ง สิ่งที่มันอยู่ในใจเขาอะ เขารู้ทันทีว่าคนนั้นนะคือคุณ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขมีคนแอบส่องคุณและคิดถึงคุณมากค่ะ ไปก่อนนะคะ Love you ค่ะ